สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำไอศครีมมะม่วงค่ะทำง่ายมากเลยนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่2อย่าง หอมหวานจากธรรมชาติ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ พอเราได้มะม่วงมานะคะ ก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้เลือกใช้มะม่วงแก้วค่ะ จะได้มีสีสวยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมะม่วงพันธุ์อื่นก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลย ต่อไปเราก็จะมาเฉือนเอาแต่เนื้อมะม่วงนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมกล่องมาสำหรับใส่มะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองด้วยถุงพลาสติกค่ะ เวลานำมะม่วงไปแช่แข็งจะได้แกะมะม่วงออกจากกล่องแบบง่ายๆค่ะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ นำช้อนมาตักเนื้อมะม่วงออกค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ พอเราได้เนื้อมะม่วงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ และก็นำไปแช่ฟรีซไว้ประมาณ1คืนค่ะ ค่ะสำหรับมะม่วงที่เรานำไปแช่ฟรีซไว้นะคะ ก็แข็งได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ใช้เวลาแช่ประมาณ1คืนค่ะ ก็จะแข็งแบบนี้นะคะ แกะยากนิดนึงค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาใส่โถปั่น แล้วก็ปั่นรวมกันกับนมสดรสจืดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นนมยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ พอเรานำมะม่วงแล้วก็นมสดนะคะ ไปปั่นรวมกันก็จะได้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำมาเทใส่พิมพ์ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะใช้เป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะนำช้อนมาปาดหน้าให้เรียบนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำฝากล่องมาปิดไว้ นำไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ1คืน ถ้ามะม่วงของเราหนามากนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเวลาขึ้นไปอีกได้นะคะ ค่ะสำหรับไอศครีมมะม่วงของเราก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ ใช้เวลาแช่ประมาณ1คืนค่ะ ก็จะได้เนื้อมะม่วงประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางกับกล่องที่เราใส่ด้วยนะคะ ก็จะได้เนื้อมะม่วงประมาณนี้ค่ะ รสชาติของไอศครีมมะม่วงนะคะ ก็จะมีความหอมหวานธรรมชาติค่ะ เป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่2อย่างสำหรับไอศครีมมะม่วงของเราค่ะ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ